สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่าน สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกห้า นะคะ เหลืออีกไม่กี่วันก็จะเป็นวันสงกรานต์นะคะ แต่ไม่ทราบว่าปีนี้จะมีงานสงกรานต์หรือเปล่านะคะ สาวดำก็จะมาเล่าความฝันให้กับ เอฟ ซี ได้ฟังกันนะคะ เมื่อคืนนี้สาวดำฝันว่าน้องสาวที่อยู่ต่างประเทศนะคะ ในฝันนะคะว่าเอาสมุดบัญชีมาให้ แล้วก็บอกว่าให้สาวดำเนี่ยเอาเอาสมุดบัญชีไปเบิกเงิน ไปเอารถคันขาวออกมา สาวดำก็เลยว่าเอ้า แล้วสามีเธอรู้ไหมล่ะ เขาบอกว่ารู้ โอ้มันเยอะนะ <coughs> ขอโทษ <coughs> สาวดำพูดว่ามันเยอะนะ เฉพาะค่าซ่อมก็แสนกว่าบาทแล้ว งวดรถ ถ้าเราจะไปปิดมันก็ตกสามแสนกว่านะ เขาบอกว่านั่นแหละ ให้คุณป้าเอาไปจัดการเลย เขาว่าอย่างนี้นะคะ แล้วสาวดำก็เลยว่าอ๋อโอเค ถ้าว่าอย่างนั้น แล้วเขาก็ยื่นสมุดบัญชีให้ แล้วเขาก็ แล้วเขาก็ไป แล้วสาวดำพอน้องสาวไปแล้วก็เลยเอาสมุดบัญชีเนี่ยมาเปิดดูว่ามีเงินอยู่เท่าไหร่ล่ะจะไปเอารถ พอเปิดดูแล้ว เอ้า เงินมีหนึ่งล้านสามแสน หนึ่งล้านสามแสนห้า แล้วก็มีจุด แล้วก็มีมีแปดอ่ะหนึ่งหนึ่งล้านสามแสนเจ็ด มันมีเลขหนึ่งเลขสามเลขเจ็ดแล้วก็จุดจุดแล้วก็มีเลขห้าเลขแปด <laughs> สาวดำก็เลยว่าทำไมแล้วเงินมีเท่าไหร่กันเนาะนี่เนาะคิดในเอ่อในใจ หลังจากนั้นสาวดำก็ไปเอารถออกมา ขับรถคันขาวออกมาค่ะ ทะเบียนรถหกศูนย์หกเจ็ด มันไม่มีอะไรแน่นอนนะคะงวดนี้มันอาจจะออกสามตัวก็ได้เนาะเพราะสาวดำนี่ฝันเกี่ยวพันกับเลขกับรถกับกับเลขในตัวรถนี่สองงวดติดมันก็ออกจริงนะคะ งวดแรกที่สาวดำฝันสามวันติดกันก็ออกศูนย์เจ็ดนะคะ งวดเมื่อกี้สาวดำก็ฝันสาวดำก็เล่าให้ เอฟ ซี ฟังมันก็ออกหกเจ็ดนะคะท่านผู้ชม หรือว่างวดนี้มันจะออกศูนย์หกเจ็ด เจ็ดหกศูนย์อะไรก็ว่าไปขอให้มันออก <laughs> สามตัวนั้นสาวดำก็คิดอย่างนี้นะ ตื่นขึ้นมาก็เลยเอ๊ะเล่าจะตอนแรกว่าจะไม่เล่า เอฟ ซี แล้วค่ะกลัวว่า กลัวว่า เอฟ ซี จะ จะว่าฝันอะไร เอาก็มันฝันอย่างนั้นนะเนาะมันก็มันฝัน <laughs> ก็บางทีก็ไม่ฝันนะคะแล้วรถนี่สาวดำก็ฝันเกี่ยวกับรถนะคะ เพราะว่าสาวดำได้เช่ารถเขามามาขี่เนี่ย มันสามเดือนแล้วนะสามเดือนนี้แหละค่ะ นะคะก็ไม่มีเงินไปเอา แล้ว เอฟ ซี ก็บอกว่าขอให้เข้าสามตัวที่เธอจะจะช่วยคุณแม่เอารถออกมา ทีนี้มันก็เข้านะคะสามตัวแต่ว่า เอฟ ซี ก็คงไม่ได้ซื้อ นะคะ สังเกตดูดีๆนะคะเลขในสวนธรรมนี่ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ไหนที่ให้มา เลขมันจะไม่ไกลกันนะสาวดำก็ยังงงอยู่นะคะ เหมือนงวดเมื่อกี้เนี่ยเข้า เข้าสามตัวสามตัวตรงเลยอาจารย์ ของอาจารย์เลขลับ แล้วก็ผู้ใหญ่ใจเย็นก็เข้าเข้าโต๊ด แล้วก็เข้าสองตัวอีกเหมือนกัน ก็พิจารณาดูนะคะ ก็เลยเล่าให้ เอฟ ซี ได้ฟังกันว่าฝันแบบนี้แหละ ไม่รู้ว่าจะออกตัวนั้นหรือเปล่านะคะ สำหรับครีมนะคะ ครีมเหลือสองชุดนะคะ อ่าเนี่ยนะคะครีมเหลือสองชุดกับสองชุดเนี่ยนะคะพันสองนะคะ แล้ว เอฟ ซี ก็บอกว่าอยากจะดูก็เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นที่สาวดำใช้นะคะเนี่ยค่ะสาวดำใช้อยู่นะคะ อันนี้เป็นครีมที่ ยังไม่ได้ใช้สำหรับ เอฟ ซี ที่ว่าจะสั่งนะคะเหลืออยู่สองตลับ สองตลับเนี่ยค่ะพันสองนะคะ วิธีใช้ก็ง่ายง่ายค่ะ แต่ช่วยเก็บครีมนี่ไว้ในตู้เย็นนะคะ เก็บครีมไว้ในตู้เย็นนะคะ อาบน้ำซับหน้าพอหมาดๆนะคะ แล้วก็แตะครีมแตะครีมเกลี่ยให้ทั่วใบหน้า แตะครีมเกลี่ยให้ทั่วใบหน้านะคะแล้ว ก็นอนเช้าขึ้นมาไม่ต้องล้าง เวลาทาครีมทาลำคอด้วยนะคะคอจะได้ไม่เหี่ยวนะคะ แม่สาวดำก็หกหกสิบห้าปีนี้แหละค่ะ แล้วเป็นอาการที่ ปีนี้ไม่สบายบ่อยนะคะ เป็นครีมที่ใช้ส่วนตัวมาได้ สี่สิบปีแล้วค่ะ ใช้มั่งไม่ใช้มั่ง เพราะใช้ใช้จนหน้าหน้ามัน คือหน้าอยู่ตัวแล้วค่ะบางที เนี่ยค่ะตอนที่ปฏิบัติก็เป็นเกือบเป็นปีค่ะไม่เคยได้ใช้ครีมเลย และไม่เคยได้เอ่ยเรื่องครีมอีกเลย เพราะว่าไม่ได้ใช้ พอตอนตอนตอน ไปร้องเพลงก็ถึงซื้อสั่งมาใช้สี่ห้าวันแล้วก็แต่งตัวไปไปร้องเพลงนั่นแหละค่ะ อย่าลืมนะคะหน้านี่จะเนียน หน้าไม่เหี่ยวไม่ย่นหน้าจะเนียนจะสวยมากนะคะ อันนี้เรื่องของครีมเนาะถ้าใครอยากได้ก็สั่งมานะคะ เพราะว่าเป็นครีมแม่สาวดำใช้ประจำตัวจนเท่าเท่ากับทั้งทั้งชีวิตเลยค่ะ หยุดไปเดือนหนึ่งสองเดือนบางทีก็เป็นปีหนึ่งเพราะว่าหน้าสาวดำอยู่อยู่อยู่ตัวแล้วนะคะเพราะว่าใช้มาเป็น <laughs> สามสิบสี่สิบปีค่ะ ใช้มาตั้งแต่สมัยครีม ตลับ สองร้อยห้าสิบ จนตอนนี้ตลับละห้าหกร้อยค่ะ <laughs> สาวดำก็ยังใช้อยู่อ่านี่อาจารย์พลค่ะ นะคะอาจารย์พลนะคะ พิจารณานะคะ อ้าว นี่อันนี้ใครเนี่ยอ๋อตะเกียง นี่ตะเกียงมาแล้วนะคะ ค่ะตะเกียงมาแล้วอ่าแคปเอาหรือยังแคปเอานะ อันนี้อาจารย์แมวน้ำ นะคะ อันนี้น้องเพ้นค่ะ ชอบใบไหนซื้อใบนั้นเลยนะคะ จ้ะ สาวดำพูดโปรโมทอันนั้นไม่เป็นกัน <laughs> คือคือมันคือคนพูดตรงๆเนาะนั่นของน้องเพ้นอ่ะอันนี้ของพ่อปู่โคราชหนึ่ง นะคะ ชอบใบไหนซื้อใบนั้นค่ะ ไม่ใช่ว่าดูสิบใบแล้วก็ไปซื้อทั้งสิบใบไม่ได้นะคะ ชอบใบไหนซื้อใบนั้นค่ะการเสี่ยงโชค เสี่ยงให้เป็นนะคะ ก็เหมือนเมื่อกี้นี่เนาะเลขเข้าทั้งสามตัวสองตัวนะเลขมีสิบเอ็ดใบ เข้าหกใบเนี่ยก็ถือว่าสุดยอดนะคะ แต่ เอฟ ซี ไม่ได้ซื้อเลย นะคะไม่มีใครซื้อไม่มี คือไม่มีใครซื้อไม่มีใครสนใจเลยนะคะ ก็เป็นกับดวงของเราเนาะ ก็ถือว่าเป็นกับดวงของเราที่ ดูแต่เราไม่ได้ซื้อ เนาะ เราดูแต่เราไม่ได้ซื้อค่ะ ถ้าดวงของเรามีเราก็ดูแล้วเราก็ซื้อ แต่ดวงเราไม่มีเราดูแล้วก็เฉยๆ ไม่ได้ซื้ออย่างนั้นแหละค่ะ เอฟ ซี บอกว่าให้คุณแม่สาวดำ อะไรนะให้ ทาให้ดู <laughs> คุณแม่ก็เคยลงไปแล้วนะตั้งแต่ยังไม่ได้ปฏิบัตินะ นะคะ
เฮ็ดเวียกสามสี่ชั่วโมงเลยกวาดบ้าน
แล้วก็นั่นไปแล้วนะคะ
บ้านทั้งข้างนอกข้างใน กวาดบ้านถูบ้านทั้งข้างนอกข้างในค่ะท่านผู้ชม
เนี่ยค่ะ
อาบน้ำแดดร้อนร้อนเลยมื้อนึงเฮ็ด งานรอบบ้านทั้งในบ้านเฮ็ดผู้เดียวเนี่ยเนาะไอ้บัดนี้มันเลย มันแดดร้อนคักร้อนแน่เพราะว่านั่งบ่ใส่หมวกใส่บ่ได้นั่งหายใจบ่ออก
ทาแบบนี้นะคะ
นะคะ นั่งเฮ็ดทุกอย่างจ้ะงานบ้านซักผ้า ผ้าถูบ้านแล้วก็ซัก อ่าที่นอนให้ศาลากับยายา เสื้อผ้าเขาพร้อมที่นอนเขาพร้อม
จ้ะแล้วก็ต้อง ทาแบบนี้นะคะ
ก็แล้วเฮ็ดเวียกหมดแล้วนั่งค่อยมาอาบน้ำ
ต้องทาคอทาลงมาให้ทั่วนะคะแต่งแบบนี้ทาแบบนี้นะคะ
อาบน้ำแล้วก็ทาครีมเออครีมนี่จ้ะท่านผู้ชม นี่จ้า
นะคะ
เนี่ยครีมตลับเนี่ยนะคะครีมตลับน้อยๆนี่แม่ค่ะนั่งเฮ็ดเวียกเฮ็ดนั่นแต่งตัวแล้วแล้วก็สิไปไอ้สิล้างเล็บค่ะล้างเล็บแล้วก็ทาเล็บพร้อม เนี่ยค่ะท่านผู้ชม
ค่ะตอนนั้นยังไม่ได้ยังไม่ได้เข้า
น้อยๆนี่ค่ะเนี่ยเห็นบ่
สวนธรรมปฏิบัติธรรมนะคะก็ยังทาอยู่
เนี่ยค่ะท่านผู้ชมน้อยๆเนี่ย เนี่ยน้อยๆเนี่ยค่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยบ่แม่นบ่แม่นกระปุกเด้อจ้ะ <laughs> ตลับน้อยๆจ้า
ค่ะ
แล้วเนาะ
ท่านไหนที่ เอ่ออยากจะสั่งก็สั่งมาได้เลยนะคะ สั่งมาได้เลยค่ะ พันสองร้อยบาท นะคะ
ก็สิเนียนกับ
ของแม่สาวดำจะเป็นคนตรงๆพูดไปพูดตรงไปตรงมาไม่อ้อมค้อมนะคะ
บ่ถึงเดือนก็ได้
นั่นแหละค่ะก็ ถ้าใครอยากจะสั่งสั่งได้เลยค่ะ เอฟ ซี ท่านไหนอยากจะสั่งนะคะ แอดไลน์เข้ามา ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก เจ็ด สาม สอง หก เจ็ด ค่ะ เอานี่เลขของพ่อปู่องค์อาจ ย่าดอกไม้ค่ะ อ่าดูเอานะคะชอบใบนี้ก็ซื้อใบนี้ค่ะ อันนี้ของอาจารย์แมวน้ำนะคะ อืมให้มาแล้วค่ะงวดเมื่อกี้นี่ไม่เข้านะคะ อาจารย์ผู้ใหญ่ใจเย็นนะคะ อ่าอันนี้ของอาจารย์เลขลับเมื่อกี้เข้าสามตัวตรงนะคะเข้าทั้งสามตัวสองตัวให้มาสามหางนะคะ ให้สามหางเข้าสามตัวตรงแล้วก็เข้าสองตัวบนนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ นะคะนี่แหละค่ะเลขมีมีอย่างนี้นะคะแล้วก็ ก็แล้วแต่ถ้าวันไหนสาวดำไม่มีตัวเลขที่จะเอามาลงช่องให้สาวดำก็จะไม่ได้ลงนะคะ ค่ะไปไหนลูกไปไหนไปไหนเดี๋ยว โอ้ยเนาะเดี๋ยว โอ้ยก็จะแปะจะแมะคักจะลูกฮึไม่ยอมห่างเลยบ่ ยาย่า <laughs> ขอให้ทุกๆท่านโชคดี นะคะมีกำลังใจ พาสาวดำสู้อีกต่อไปนะคะ จาก เอฟ ซี พาสู้สาวดำก็สู้ค่ะ เพราะว่าปัจจัยอยู่กับ เอฟ ซี เนาะ ถ้า เอฟ ซี ไม่มีโชคไม่มีลาภ ก็ไม่มีเงินจะช่วยสร้างต่อ นะคะ สาวดำก็รู้สึกท้อ แต่ถ้าจะปิดสวนธรรมตอนไหนสาวดำก็จะบอก ก็พูดตรงๆบอกกันตรงๆบอกกันด้วยความ จริงใจนะคะ เราจะทำอะไรเราก็ต้องบอกกันเพราะเราคือครอบครัวเดียวกันถ้าไปไหวก็ไปไปต่อสารไหวก็สารต่อสารไม่ไหวก็ หยุดนะคะ สาวดำก็จะได้ ไปร้องเพลง ไปหา ไปร้องเพลงไปทำมาหากินเลี้ยงชีวิต ของตัวเองต่อไปค่ะถ้าชีวิตนี้ในชาตินี้ ไม่มีบุญวาสนาสารสวนธรรมได้เสร็จ นะคะ ก็สาวดำพูดตรงๆค่ะ จำไว้สาวดำบอกแล้วนะคะว่าเราคือครอบครัวเดียวกัน ถ้า เราไม่มีโชคเราก็ไม่มีเงินจะสานต่อเพราะเราไม่มีนายทุนมาสามาสร้างให้เนาะ สาวดำก็จะประกาศบอกเลยว่า สวนธรรมได้ปิดลง ไม่มีบุญวาสนาได้สานต่อก็จะบอก เอฟ ซี ของสาวดำตรงๆทุกท่าน วันนี้ขอให้ท่านโชคดีนะคะ